ของแม่เนี่ย ล้อเท่แท้
นักเรียนหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีครับคุณครู
เอาล่ะนักเรียนฟัง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแม่สีกันนะครับ แม่สีเนี่ยคือสีที่นำมาผสมกันแล้วทำให้เกิดสีใหม่ แม่สีเนี่ยมีสองประเภท แต่ประเภทที่เราจะเรียนกันคือแม่สีวัตถุธาตุ มีสามสีคือ สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน
เอาล่ะ วันนี้ครูมีธุระ ไม่ต้องดีใจไป เดี๋ยวครูจะสั่งงานและท้ายคาบกลับมาตรวจ เอาล่ะ งานที่ครูจะให้ทำในวันนี้เป็นงานที่ไม่ยาก โดยที่ครูจะให้พวกเราเนี่ยแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่ม แล้ววาดรูปประชาธิปไตยในความคิดของพวกเธอ และให้พวกเธอเนี่ยระบายสีตามที่ครูเคยสอนเอาไว้ โดยหลักการของประชาธิปไตยแล้วเนี่ย สีจะมีอยู่สองสีคือสีเหลืองกับสีแดง โดยพวกเธอเนี่ยจะต้องระบายสีสองสีเนี่ยให้กลมกลืนกัน ไม่แบ่งแยกกัน เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
อืม ดีแล้ว ถ้าพวกเธอเข้าใจ พวกเธอก็คงรู้ว่าประชาธิปไตยควรจะมีสีอะไรบ้าง แยกแยะกันทำงาน อยู่กันอย่างเงียบๆ อย่าวุ่นวาย หัวหน้าห้อง จดชื่อคนที่คุยและวุ่นวายเอาไว้ให้ครูด้วย
ใครเสียงดังจะจดชื่อ กลุ่มที่หนึ่งเป็นทางนี้ ส่วนกลุ่มที่สองเป็นทางโน้น ทุกคนดูนะ อันนี้ครูบอก ถ้าเราระบายสีแดงกับสีเหลืองให้กลมกลืนกัน เราคงจะได้คะแนนเยอะกว่ากลุ่มนู้นแน่นอน
งั้นกลุ่มเราจะวาดรูปและระบายสีอะไรดีล่ะ เอาสีแดงกับสีเหลืองอย่างที่อาจารย์บอกดีปะ
แต่เราชอบสีฟ้า ผมชอบสีเขียว แต่เราชอบสีฟ้าชอบสีเขียวเราชอบสีม่วงเราชอบสีน้ำเงินเราชอบสี
ไม่เอาชอบสีม่วง
ไม่เอาเราชอบสีเขียว
ไม่ได้ เราต้องเอาสีแดงกับสีเหลือง เราถึงจะได้คะแนนเยอะกว่ากลุ่มนั้น
ไม่ได้ แต่เราชอบสีเขียว
เชื่อข้า ข้าเป็นหัวหน้าห้อง
งั้นเรามาโหวตกันดีไหมว่าจะเอาสีอะไร ใครจะเอาสีเหลือง ใครจะเอาสีชมพู โอเค งั้นเราระบายสีเหลืองกับสีชมพูแล้วกัน แต่สีชมพูไม่มีอ่ะ เราระบายสีแดงแล้วกันนะ
สีเหลืองกับสีแดงนะดิ ใครจะค้านข้าไหม สิ่งที่ครูให้มา ดีที่สุด สวยเว้ย
เนาะเกือบเป็นแบบชอบแจก
เฮ้ย สีครูหายไปเฮ้ย สีอยู่ไหนใครเอาไป กลุ่มสองเอาไปแน่ๆเลย
แกแหละเอาไปอย่าโทษคนอื่นเลยนะ
วุ่นวายอะไรกันฮะ
มีคนขโมยสีของครูไปครับ
ใครเป็นคนเอาไป ตอบถ้าไม่มีใครยอมรับ คุณจะตีทั้งห้อง
ผมเห็นกลุ่มนู้นเขาไปครับ
เป็นชายแหละเอาไป
ผมเห็นคอยกับไม่เข้าไปครับ
หยุด ฟังครูนะ ชองชาลุสโซได้กล่าวไว้ว่า มนุษย์เกิดมามีเสรี เขาตกอยู่ในพัฒนาการ ใครที่คิดว่าตนเป็นนายคนอื่น ย่อมไม่วายจะกลับเป็นทาสเสียยิ่งกว่า มันไม่แปลก ถ้าคนเราจะอยู่โดยเหยียบหัว แย่งชิง หลอกลวง ทรยศ และทำร้ายซึ่งกันและกัน เมื่อรู้ว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ดี เราก็สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้
แม้เราจะเป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งบนโลกใบนี้ แต่การกระทำของเราอาจจะดูยิ่งใหญ่เท่ากับโลกใบนี้ ก็เป็นได้ แล้วใครเป็นคนเอาสีไป ดี ไม่ไม่มีใครยอมรับ ว่าตีทั้งห้อง แบมือมา กูบอกให้แบมือมา แบมาสิ
คนเอาสีไปเองครับ
สนธยาออกมายืนหน้าห้อง เธอก็เป็นเด็กเรียนดีนี่นะ ทำไมมีนิสัยเหมือนโจรอย่างนี้ รู้ไหมว่าการกระทำของเธอเนี่ยทำให้เพื่อนทั้งห้องน่ะเดือดร้อนกันไปหมด
ผมขอโทษครับ
ครูจะปล่อยเธอไว้อย่างนี้ไม่ได้แหละ เดี๋ยวคนอื่นจะเอาเป็นแบบอย่าง มาหันหลังมา ใครตด ครูถามว่าใครตด
ว่ากูว่าเขาบอดครับ
ตัวเองแหละต่อยมาเข้าคนอื่นเขาทำไม
เธอนั่นแหละเป็นคนบอด
เธอเป็นคน
ไม่ใช่ครับคุณครูตอด
แกจะบ้าเหรอว่าครูแบบนี้ได้ยังไง
แกนั่นแหละตอบมาว่าครูได้ยังไง
ครูครับเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
อยู่ๆเนี่ยก็มีเสียงตด จนชุลมุนวุ่นวายเป็นทั้งห้อง ครูก็คุมไม่อยู่เธอมาก็ดีแล้วจัดการให้ครูหน่อยสิ
เยอะพวกเองนี่ไม่สำนึกบุญคุณที่ครูเขาอุตส่าห์มาสอน แต่ว่าครูตดอีก รู้สึกละอายใจกันบ้างไหม ตอบ
อ่าอ่าอ่าพอได้แล้ว อย่าให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตกันไปเลย ครูต้องขอบใจเธอมากนะ เอาล่ะ วันนี้พอเท่านี้ก่อนทุกคนกลับบ้านได้
นักเรียนหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
ระวังนะพวกเองอย่าเกรียนให้มากครูเขาอุตส่าห์มาสอน